ตอนนี้มีวิธีปิดเสียงไมโครเวฟเพื่อไม่ให้ทั้งครอบครัวตื่นระหว่างกินอาหารว่างตอนดึก เฮ้ย ใส่ใจจริงๆเลยนะ ไมโครเวฟแต่ละเครื่องมีความแตกต่างกัน แต่นี่คือวิธีทั่วไปที่ทำได้ มองหาปุ่มเสียงมันอาจจะดูเหมือนชัดเจน แต่พวกเราส่วนใหญ่มักมองข้าม ถ้าของคุณไม่มีให้ลองกดหนึ่งหรือศูนย์ค้างไว้ ผู้ผลิตหลายรายซ่อนฟังก์ชันลับไว้ที่ปุ่มพวกนี้ ปุ่มหยุดและปุ่มยกเลิกก็ด้วย ลองกดค้างไว้ดู ถ้าไม่ได้ผล แนะนำให้อ่านคู่มือของคุณ มันน่าจะมีวิธีกดปุ่มเพื่อทำให้มันหยุดส่งเสียงปี๊บที่น่ารำคาญนั้น ถึงคุณจะทิ้งคู่มือไปแล้วก็ตาม ไม่ต้องกังวลไป น่าจะมีเวอร์ชันดิจิตอลบนเว็บไซต์ของผู้ผลิต ผ้าสี่เหลี่ยมเล็กๆที่มาพร้อมกับกระดุมเมื่อคุณซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่ มีจุดประสงค์ที่แตกต่างจากที่คุณคิด พวกมันไม่ได้มีไว้สำหรับปะรูอะไรเลย และพวกมันก็เล็กเกินกว่าที่จะใช้เย็บปะได้อยู่ดี จริงๆ แล้วมันมีไว้เพื่อให้คุณใช้ทดสอบกับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดต่างๆ โดยไม่ต้องเสี่ยงว่าเสื้อผ้าของคุณจะพัง ตัว M ที่ประทับอยู่บน M and M ย่อมาจากชื่อย่อของคนที่คิดค้นขนมนี้ ชื่อของพวกเขาคือ Forrest Mars และ Bruce Murrie พวกเขาจับคู่กันหลังจากที่มาร์ชได้ไอเดียในการทำขนมเปลือกแข็งที่มีช็อกโกแลตแสนอร่อยอยู่ตรงกลาง เขาทำข้อตกลงช็อกโกแลตนี้กับ Bruce Murrie ซึ่งเป็นลูกชายประธานช็อกโกแลตของเฮอร์ชี่ และผมก็ดีใจนะที่พวกเขาตกลงกันได้ <laughs> เหรียญไม่ได้มีรอยหยักที่ขอบเสมอไป สมัยก่อนตอนที่เหรียญทำจากทองคำพวกมิจฉาชีพตะไบขอบออก และพวกเขาก็รวบรวมส่วนที่ตะไบออกมา แล้วเอาไปหลอมทำเหรียญใหม่ รอยหยักถูกทำไว้เพื่อแสดงว่าเหรียญถูกดัดแปลงหรือเปล่า ส่วนในปัจจุบัน รอยหยักก็ยังคงมีอยู่ แต่ตอนนี้เป็นเพราะธรรมเนียมปฏิบัติซะมากกว่า ห่วงด้านหลังเสื้อมาจากกะลาสี พวกเขาเคยแขวนเสื้อไว้ที่ตะขอบนเรือ และคุณลักษณะนี้ก็ยังมีอยู่ เนื่องจากมันยังคงมีประโยชน์มากในการแขวนตอนที่ไม่มีไม้แขวน แว่นกันแดดไม่ได้ใช้สำหรับวันที่มีแดดจัดเสมอไป ชาวอาร์กติกคิดค้นแว่นตาดำเพื่อปกป้องดวงตาของพวกเขาจากแสงสะท้อนจ้าของหิมะ พวกมันยังเคยเป็นที่นิยมอย่างมากในประเทศจีนในศตวรรษที่ สิบสอง ซึ่งผู้คนสวมมันเพื่อปกปิดอารมณ์ของพวกเขาจากคนอื่น สังเกตเห็นลิ้นชักใต้เตาอบคุณไหม มันไม่ได้มีไว้สำหรับเก็บหม้อและกระทะ จริงหรอ มันมีไว้เพื่อให้คุณเก็บอาหารให้ยังอุ่นอยู่จนกว่าคุณจะพร้อมเสิร์ฟ และถ้าคุณมีเตาแก๊ส ช่องเล็กๆนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าลิ้นชักสำหรับย่าง แม้ว่าชื่อจะฟังดูแปลกๆ แต่ถาดที่ซ่อนอยู่นี้มีประโยชน์มาก มันใช้ทำสิ่งต่างๆได้ เช่น ทำให้ส่วนบนของมักกะโรนีอบชีสเป็นสีน้ำตาล เพื่อให้ออกมาเกรียมกำลังดี ตัวเลขเล็กๆที่ด้านบนแพ็กเกจซอสมะเขือเทศไฮส์ของคุณแสดงให้เห็นว่ามีการผลิตในลายไหน มันไม่ได้มีจุดประสงค์ที่แท้จริงสำหรับคุณในฐานะผู้บริโภค คุณไม่ต้องไปสนใจมันหรอก ช่องว่างใต้ประตูห้องน้ำสาธารณะนั้นแย่ที่สุดเลย พวกมันได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ผู้คนรู้สึกไม่สบายใจในขณะทำธุระ วิธีนี้ยังทำให้คนใช้ห้องน้ำเร็วขึ้นด้วย เพราะทุกคนอยากจะออกไปให้เร็วที่สุด ร่องเล็กๆที่ด้านล่างของถ้วยกาแฟมีไว้เพื่อระบายน้ำออกหลังจากที่คุณล้างมัน นอกจากนี้ยังช่วยให้อากาศเย็นไหลผ่านที่ใต้ถ้วย เพื่อไม่ให้มันแตกเมื่อเครื่องดื่มร้อนทำให้ถ้วยร้อนขึ้น เงินเกือบทั้งหมดมีความลับซ่อนอยู่ ลองดูที่แบงก์ดอลลาร์สิ ตัวอักษรวงกลมขนาดใหญ่ด้านนี้ช่วยให้คุณรู้ว่ามันพิมพ์ที่ไหน ตัวอย่างเช่น L บอกคุณว่ามันผลิตในซานฟรานซิสโก ใช่ สมเหตุสมผลจริงๆ พลิกแบงค์และตรวจดูนกอินทรีเพื่อหาความลับที่ซ่อนอยู่ดูซิ มีธนู สิบสาม ก้านและกิ่งมะกอกที่มี สิบสาม ใบ สิ่งเหล่านี้เป็นตัวแทนของรัฐดั้งเดิม สิบสาม รัฐ คุณเปิดซองน้ำตาลแท่งที่ร้านกาแฟแถวบ้านผิดมาตลอด กล้าดียังไง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก คุณเพียงแค่ต้องกดลงตรงกลาง ไม่ใช่ฉีกที่ด้านบน วิธีนี้จะทำให้มือของคุณไม่โดนน้ำตาล และลดความเสี่ยงในการทำน้ำตาลหกด้วย ค้อนส่วนใหญ่มีช่องด้านบนซึ่งจะพอดีกับตะปู วิธีนี้จะช่วยให้ตอกตะปูเข้ากับผนังได้ง่ายขึ้นมาก และหลีกเลี่ยงการตอกโดนนิ้วของคุณ นิ้วของผมน่ะรู้สึกขอบคุณนะนะ ไม้จิ้มฟันจำนวนมากมีรอยบากหรือร่องที่ปลายด้านหนึ่ง คุณหักส่วนนี้ออกได้ เพื่อให้คุณมีที่สะดวกสำหรับวางมัน โดยไม่ต้องวางบนเคาน์เตอร์สกปรก ส่วนเคาน์เตอร์สกปรกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ คอขวดยาวๆของขวดน้ำอัดลมได้รับการออกแบบมา เพื่อให้คุณถือมันตรงนั้น ด้วยวิธีนี้ความร้อนจากมือของคุณจะอุ่นเฉพาะส่วนบนของขวดเท่านั้น แทนที่จะทำให้เครื่องดื่มอุ่นขึ้นทั้งขวด คุณจะได้ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆได้นานขึ้น รูเล็กๆที่ปลายตลับเมตรนั้นมีประโยชน์เป็นอย่างมาก มันมีไว้เพื่อเกี่ยวสายวัดกับตะปู เพื่อให้วัดได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องใช้อีกมือมาช่วย รูเล็กๆถัดจากนั้นเหมาะสำหรับการทำเครื่องหมายจุดด้วยดินสอ โดยไม่ต้องยกสายวัดขึ้น หรือจำจุดที่เริ่มวัด ขอบหยักของ Cracker Ridge มีไว้เพื่อให้คุณถูแครกเกอร์บนชีสของคุณได้ คุณจะได้ชีสขนาดพอดีที่จะวางบนนั้น และนี่คือเคล็ดลับเรื่องการคำนวณแครกเกอร์สำหรับคุณ แปรงที่ข้างบันไดเลื่อนไม่ได้มีไว้เพื่อให้คุณขัดรองเท้าตอนขึ้นลงหรอกนะ มันเป็นฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยที่มีประโยชน์ ที่จะป้องกันไม่ให้คุณยืนใกล้ขอบมากเกินไป และป้องกันไม่ให้เสื้อผ้าของคุณติด ช่องเปิดที่เป็นหยักแปลกๆที่มีด้ามจับและใบมีดในกรรไกรทำครัวของคุณมีฟังก์ชันที่ใช้สะดวกอยู่ มันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการตัดใบสมุนไพร เช่นโหระพาและโรสแมรี่ในการตัดครั้งเดียว คุณจะไม่ต้องเด็ดใบทั้งหมดด้วยมือ แถมมันยังใช้เป็นที่เปิดขวดได้ด้วย ห่วงที่ส่วนพับด้านบนของรถเข็นของเราไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเท่านั้น มันมีไว้เพื่อให้คุณมีพื้นที่พิเศษในการแขวนถุงที่ไม่หนักมาก เหมาะอย่างยิ่งสำหรับแขวนสินค้าอย่างขนมปังและไข่ ที่คุณไม่อยากให้ถูกกดทับด้วยน้ำหนักของอย่างอื่นในรถเข็น ยางลบสองสีมีฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ และน่าเศร้าที่ไม่ใช่ว่าด้านหนึ่งใช้ลบปากกาอย่างที่เราเคยคิดกัน ด้านที่เป็นสีซึ่งมักจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีเทา ช่วยคุณลบรอยดินสอออกจากกระดาษประเภทที่บาง และไวต่อการเสียดสี หมายความว่ามีโอกาสน้อยที่กระดาษจะฉีกขาดเมื่อคุณลบข้อความของคุณ แถบสีในยาสีฟันของคุณเป็นเครื่องมือทางการตลาดที่ชาญฉลาด ซึ่งเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ เจ็ดสิบ ยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หน้า ไม่เพียงแค่ผู้คนต้องการให้ยาสีฟันทำความสะอาดปากเท่านั้น พวกเขาต้องการใช้เพื่อลมหายใจสดชื่นด้วย ยาสีฟันยี่ห้อหนึ่งเพิ่มแถบสีฟ้า เพื่อแสดงให้เห็นว่ามันทั้งทำความสะอาดและให้ความสดชื่นเป็นสองเท่า อันที่สามถูกเพิ่มเข้ามาในภายหลัง เพื่อเป็นตัวแทนของการควบคุมสุขภาพฟันโดยรวม เชือกนั้นน่ะนะ แม้ว่าแบรนด์ที่เป็นสีขาวธรรมดาจะให้ประโยชน์ทางสุขอนามัยแบบเดียวกัน แต่บริษัทต่างๆก็ยังคงเพิ่มแถบสีเนื่องจากได้รับการพิสูจน์แล้วว่าขายดี หมอนปักเข็มส่วนใหญ่มักจะมีรุ่นมินิติดอยู่ด้วย มันไม่ได้มีไว้เพื่อให้ดูน่ารัก แต่เอาไว้เพื่อไว้ปักเข็มที่คุณกำลังใช้งานอยู่ เพื่อไม่ให้ทำหาย นอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นเครื่องเหลาด้วย รอยต่อที่ด้านบนของกล่องน้ำผลไม้มีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้คุณทำมันหกเมื่อคุณดื่ม เพียงดึงรอยต่อให้เรียบ เพื่อให้มุมยื่นออกมาด้านใดด้านหนึ่ง ตอนนี้คุณก็มีที่จับในตัวสองด้านแล้ว คุณปรับกล่องพิซซ่าแบบสั่งกลับบ้านของคุณให้เป็นขนาดที่เหมาะสมสำหรับคุณได้ ขั้นแรก คุณจะต้องดึงส่วนบนของกล่องออก แล้วฉีกตรงส่วนกลางของแผ่นพับที่ยื่นออกมา จากนั้นคุณก็พับครึ่งส่วนที่เหลือ แล้วก็จะได้เป็นขนาดเหมาะๆสำหรับเก็บพิซซ่าที่เหลือ ขอบกระดาษไม่ได้มีไว้สำหรับเขียนวันที่และลำดับเลขเท่านั้น แต่เดิมมันมีหน้าที่เพื่อไว้ป้องกัน เมื่อก่อนหนูเคยเป็นปัญหาที่น่ารำคาญในบ้านของผู้คน และกระดาษก็เป็นหนึ่งในของว่างที่พวกมันโปรดปราน การเพิ่มระยะขอบก็เพื่อการป้องกัน หนูจะได้แทะกระดาษเปล่า แทนที่จะได้แทะงานสำคัญของคุณนั่นเอง ระยะขอบในหนังสือก็เหมือนกัน